ตอนนี้บ่าวมิตรก็อยู่ที่พระราม2ใน FC อันนี้ก็จะเป็น
โอ้
เซ็นทรัล พระราม2ใน FC เนาะ ข้างล่างก็จะเป็น ข้างล่างก็ คือตลาด อีก แห่งหนึ่งใกล้ๆครับเซ็นทรัลพระราม2ใน FC ก็ถือว่าใหญ่พอสมควรใน FC เนาะโอ้ นี่ไง FC อันนี้ก็คือตลาด พิบูลวิทย์พระราม2ใน นี่ก็จะเป็นถนนพระราม2นะ FC นี่ เป็นสะพานลอย ข้ามไปฝั่งนั้นก็จะเป็นบิ๊กซี ใน FC เนาะเป็นบิ๊กซีใหญ่โอ้ใหญ่คักอยู่ได้ล่ะ ไปกันต่อนะ FC นะ โอ้ตลาดนี่ก็ใหญ่พอสมควรใน FC โอ้ ตอนนี้มาเม็ดก็บ่ได้เข้าตลาดใน FC นะ ตลาดพิบูลวิทย์พระราม2ใน FC เพราะว่าผมก็บ่ได้เข้าเพราะว่าผมเม็ดสิมุ่งหน้าไปที่ เซ็นทรัล พระราม2ใน FC นะ คนหลายคือว่า พี่น้องคนไทยมันก็มาย่าง คือว่าหลายใน FC โอ้ก็เป็นภาพบรรยากาศข้างทาง พระราม2ใน FC นะก็มีหยังขายหลายๆอย่างใน FC มันว่างขาย
เราจักรยานจอดแถวจอดเรื่องแถวเป็น
ตอนนี้บ่าวมิตรก็มา ฮอด หน้าเซ็นทรัลพระราม2เป็นที่เรียบร้อยได้ FC นะ อันนี้ก็คือ เซ็นทรัล พระราม2ใน FC นี่ก็จะเป็นสะพานลอยออกมาจากตึก เซ็นทรัลพระราม2ใน FC ก็จะเชื่อมต่อไปกับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นบิ๊กซีนะ FC นะ บิ๊กซีซูเปอร์มา บิ๊กซี ซูเปอร์เซ็นเตอร์อะไรนะ ฝั่งนั้นก็จะเป็น บิ๊กซีนะ FC นะ โอ้คือที่ว่าเป็น นี่แหละประเทศไทยใน FC เนาะเพราะว่า ห้างอยู่ตรงข้าม บิ๊กซีอยู่ตรงนั้นเนี่ย FC แล้วก็ นี่เซ็นทรัลอยู่ฝั่งนี้นะ FC นะเซ็นทรัลอยู่ฝั่งนี้แต่ว่ามันเฮ็ดสะพานลอยเชื่อมต่อกับอันนี้เลยโอ้คือว่า
บ่ได้ตากแดดแล้วคนนี้ ออกจาก
คือว่าคักๆนะ FC นะ
หม่องนึงก็ย่างมาหม่องนึงเลย
เราสามารถครับคนที่ดู channel คือเก่าใน FC นะเพราะว่า
ครั้งแรกในชีวิตที่ได้เห็น
ตอนนี้ก็จะเป็นพี่น้องคนไทยเพิ่นจะกลับบ้านกลับเมืองออกหลังจากเพิ่นเที่ยวห้างแล้วนั่นเนาะใน FC เนาะ เขาก็สิรอรถเมล์อยู่ตรงนี้เนี่ย FC ริมถนนเนี่ย คือว่าคนหลายขนาดได้ FC เด้อ นี่ ถัดมานี่นิดนึงก็จะเป็น หม้องจอดรถตู้นะ FC นะใครจะไปไสไปไสก็นี่มาขึ้นรถตู้อยู่นี่แหละนะ FC หน้าตลาด หน้าห้าง พระราม2นะ FC นะ นี่ มีรถตู้จอด หลายอยู่ FC นี่ FC ใครจะไปไสไปไสก็มีเบิดทุกสายนะ FC นะรังสิตหรือจะไป ที่ไหนก็นี่ ก็สิมี พี่น้องมันสิไปไสก็ มาขึ้นรถตรงนี้ได้นะ FC แล้วก็มา ถามเพิ่นว่าไปไสไปไสสิเพิ่นก็สิแนะนำอยู่นะ FC นะว่ารถตู้ตรงนี้ก็ มีหลายสายว่าสิไปจุดใดจุดใดจะก็มีทุกสายนะ FC นี่ล่ะ FC อันนั้นก็จะเป็นหน้าห้างพระราม2นะ FC นะหน้าเซ็นทรัลพระราม2เข้าไปข้างในเนี่ยก็สิโอ้ ของขายหลายนะ FC ตอนนี้มันมีก็สิเข้าไปห้างมันก็ได้ FC เนาะ โอ้เข้ามาปุ๊บก็สิมี ผู้ขายเสื้อผ้านะ FC โอ้ขาวๆของ FC ตอนนี้มันก็จะขึ้นไปชั้นเทิงก่อนนะ FC สวยงามขนาดเลย ตอนนี้มันก็ขึ้นมาเทิง ใน FC เนาะ ชั้น2ของ ห้างพระราม2นะ FC นี่ FC โอ้มาปุ๊บก็สิมีร้านขายเคสโทรศัพท์ฟิล์มหยัง FC เอ้ย โอ้นี่เพจสวยงามขนาดนั้น FC นี่ FC สวยงามขนาดเลย อันนี้ก็จะเป็น ร้านโทรศัพท์ AIS นะ FC AIS 5G อันนั้นก็จะเป็นร้านโทรศัพท์ข้างในนะ FC เนาะ โอ้ อันนี้ก็จะเป็นร้านโทรศัพท์นะ FC นี่เครื่องงามๆนะ FC มันยังบ่กล้าย่างเข้าไปใกล้เพราะว่ามีเงินซื้อของเพิ่นนะ FC นะ อ๋อ เนาะ FC นี่มีแต่ร้านโทรศัพท์ทั้งนั้นเลย โอ้ตอนโทรศัพท์หลายเลยนะ FC นะ โอ้ซันนี่ก็ถือว่าร้านโทรศัพท์หลายดีนะ FC ถือว่าใหญ่ขนาดเลย อ๋อ FC โอ้ ข้างหลังก็สวยงามขนาดนั้น FC เนาะ ข้างหลังก็สวยงามขนาด FC สวยๆ สวยๆ ไปต่อนะ FC โอ้ย ชั้นนี่ก็ถือว่า ขายเป็นชั้นที่ขายโทรศัพท์อย่างเดียวใน FC มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลย โอ้ย พี่น้อง โอ้ย FC เอ้ยเนาะ สวยงามขนาด
เบอร์หลักอะที่เอาไว้โทรเข้ากับรับ
โอ้ย มีทุกราคาแล้ว FC เนาะ ถ้าใครอยากจะมา อยากจะซื้อโทรศัพท์อะไรนี่ที่พระราม มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะ FC ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ในห้างเช็นทรัลพระราม2ใน FC ถ้าเบิ่ง เดินเบิ่งโทรศัพท์ใน FC โอ้ ถือว่าหลายขนาดใน FC เนาะ คลิปนี้ก็จะขอจบส่ำนี้นะ FC นะ ขอขอบคุญขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมช่องบ่าวมิตรพาเพลินนะ FC เนาะ ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆนะ FC คลิปนี้ก็จะขอจบส่ำนี้นะ FC เนาะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ